คุณหมอที่ทำตาเนี่ย ICL คนแนะนำก็คือเอาเลนส์ฝังเข้าไปในตา แล้วก็คุณหมอก็เลยแนะนำบอกว่าให้มาทำตาสองชั้นนะแล้วก็ตัวเองจริงๆมีปัญหาในเรื่องขนตาที่ทิ่มลงไปด้วย
อืม
หนึ่งหนังตาเนี่ยเยอะมากเลยไขมันชั้นตาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันทำต่อไปอ่ะมันพอแก่เนาะทุกอย่างมันก็จะแบบเหี่ยวลงคล้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
มีปัญหาคุณหมอก็เลยบอกว่าเนี่ย ไปทำสิสั้น ประมาณ1,000อะค่ะแว่นก็จะแบบมีคนแต่ว่าแบบหน้าก็จะไม่ค่อยชัดแบบทุกคนก็จะหน้าตาดีหมดเลยเดินได้
ไม่ชัด เดินไหวไหม เดินได้ปกตินะครับ
ค่ะใช่แต่ว่าแค่ว่าแบบ ไม่รู้ว่าใครแต่ว่าทุกคน หน้าตาดีหมดไอ้ที่มันเป็น ICL ที่ต้องทำใช่ไหมคะก็คือหมายถึงว่ามันเป็นเลนส์เฉพาะของแต่ละบุคคลว่าคนนี้ต้องใช้เลนส์อะไรเพื่อที่จะแบบให้สายตามันเป็นปกติ แต่คุณหมอบอกว่าแล้วแต่ด้วยแต่ละคนก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ก็ต้องดูรูปตาของแต่ละ คนคนนั้นด้วย
ชั้น
จริงๆอ่ะจะตั้งใจจะทำ ICL ก่อนแต่ว่าด้วยค่าใช้จ่ายที่ต้อง
อ่า
ICL เนี่ยมัน ข้างละแสนกว่ารวมกันไปก็
อืม
เกือบจะครึ่งล้านแล้วนะ <laughs> ก็เลยแบบเดี๋ยวรอสักพักนึงแต่ว่าก็เลยโอเคถ้างั้นก็เลยตัดสินใจว่างั้นมาทำตาสองชั้นก่อนละกันจะได้ระหว่างรอ เก็บเงินด้วยก็จะได้ทำทีเดียวเลย หนังตาเยอะข้างบนแล้วก็แบบขนตาจะทิ่มตลอดแล้วก็แบบเข้าตาตลอดเนี่ยคือปัญหาแต่จริงๆอ่ะไม่ได้มากในการที่จะแบบ
อ่า
สวยตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็จะแบบ เฮ้ยตาอันเนี้ยแหละมันคงกระพันมากเลยมันไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะเดี๋ยวนี้แบบทุกคนแบบตาสองชั้นหมดเลยโอเคได้ทำแล้วก็เลือกซะหน่อยที่ดีอะไรเงี้ยมั่นใจหน่อยแล้วก็โอเคไหนๆก็ทำแล้วก็ ผลพลอยได้คือความสวยก็ ตอนนี้ทำตามาประมาณ3อาทิตย์กว่าๆเกือบเดือนแล้วค่ะเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นมีปัญหาในเรื่องของตาขนตาทิ่มเข้าไปในตาแล้วก็เปลือกตาหนา มีตาโต สวยด้วยก็เลยมาทำที่นี่ค่ะหลังจากทำที่แล้วก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นที่มีปัญหามีความสวยขึ้นมานิดนึงแต่ว่าจริงๆไม่ได้ใส่แว่นนะ
อ๋อนี่เป็น
ใส่คอนแทคเลนส์
อ๋อนี่ใช่คอนแทคเลนส์แต่ว่าทำไมถึงใส่แว่นมาเพราะว่า
เพราะว่าก็ยังไม่อยากไป กระทบเปลือกตามากเท่าไหร่ก็เลยใส่แว่นก่อนทุกคนก็แปลกใจนิดนึงว่าไปทำทำไมแต่ว่าก็สวยดี
คนรอบข้างที่บอกว่าแปลกใจนี่คือหมายถึงยังไงนะครับแบบเอ้ยทำทำไมหมายถึงแบบ
แปลกใจที่ว่าทุกคนเนี่ย ก็ตาสองชั้นเกือบหมดแล้วอะไรเงี้ยเหลือที่แบบมีตาชั้นเดียวน้อยก็เลยแบบสงสัยว่าเอ้ย ไปทำ แบบคนอื่นแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยสง
อ๋อ
<laughs> ทำไมไม่คง ตาชั้นเดียวหมวยๆแบบ แต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วเราบอกว่าอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่าจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของขนตาที่แบบมันทิ่มเข้าไป แล้วก็นึกถึงว่าถ้าแบบพอ แก่ตัวลงไปหนังตาก็จะเริ่มหย่อนคล้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย ทำไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
วันนี้แต่งหน้าไหมครับเนี่ย
ไม่ได้แต่งเลย
ไม่ได้แต่ง
นี่หน้าสดมาก ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ารีบมา
เพื่อนเพื่อนนี่คือส่วนมากนี่คือเราได้ศึกษาแบบว่าเอ้ยไปทำ ที่เพื่อนทำดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็เคยไปเหมือนกัน หลายๆที่นะคะที่ หลายๆที่ที่ไป consult แต่ว่าก็ที่ตัดสินใจที่นี่เพราะว่าด้วยหนึ่งคุณแม่ที่เป็นแบบ ลูกค้าเก่าอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มั่นใจที่นี่ก็เลย <laughs> ทำที่นี่ดีกว่า
คนใกล้ตัวสุดเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ถ้ามีปัญหาแบบที่บอกไปนะคะ ก็ลองมาทำตาสองชั้นดูแล้วก็จะเห็นโลก กว้างขึ้นแล้วก็ ขนตาก็จะขึ้นมาทำให้มันไม่ทิ่มเข้าไปนะคะ นอกจากแก้ปัญหาด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็ต้อง มันสวยขึ้นแน่นอน